ผมยังยืนยันเสมอผมไม่ใช่นักการเมือง
วันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่าผมไม่ใช่ทหารเข้าใจไหม
นะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะ
ตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลไปแล้วใจ
พี่น้องขอเสียงดังๆให้ลุงตู่
จะหยุดหัวใจไว้ที่เธอ
ผมได้จากการอ่านหนังสือได้อ่านจากการเปิดในเว็บไซต์ต่างๆแล้วผมก็มาประมวลของผมเพราะฉะนั้นที่เขียนมาเนี่ยผมก็ดูหลักการนิดหน่อยแล้วผมก็พูดผมไปเรื่อยเพราะมันอยู่ในหัวผมเนี่ยเพราะมันอยู่ในหัวผมเนี่ยสมองมี แปดหมื่นสี่พัน เซลล์มั้งสมองมี แปดหมื่นสี่พัน เซลล์มั้งซึ่งไม่มีคอมพิวเตอร์ไหนเก่งเท่าสมองเราอะ
วันนี้จะขอราคายางเก้าสิบบาทร้อยบาทผมถามแล้วขายได้อะไรขายได้หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทไม่เกินนั้นแล้วมันจะไปขายใครในโลกนี้ผมไม่เข้าใจบางคนก็บอกเอ้ยง่ายๆเอางี้อย่างเงี้ยอย่างนั้นนะทำไมไม่ทำโน่นทำไมไม่นี่พอเข้ามาทำแล้วจะรู้ว่ามันไม่ง่ายเหมือนที่พูดหรอกพูดมันง่ายทุกอย่างทำได้หมดสิ่งวันนี้อยากให้ทำคือถุงนอกจากนั้นก็เป็นที่นอนยางที่นอนยางวันนี้ซื้อที่นอนยางเท่าไหร่สองสามหมื่นเนี่ยทำไมไม่มาทำนะยางพาราเรามีอยู่เยอะในประเทศนะครับแล้วก็ปลูกเข้าไปเลยวันหน้าก็ไปขายโน่นบางดาวอังคารไหมวันหน้าก็ไปขายโน่นบางดาวอังคารไหม ขายในนี้ไม่พอแล้วโลกไม่พอซื้อแล้ววันนี้เราต้องพัฒนาใหม่โน่นไปดาวอังคารคิดไว้อย่างนั้นแล้วกัน
วันนี้ชาวบ้านปลูกข้าวไม่ได้ปลูกพืชอะไรไม่ได้ก็เดี๋ยวมาปลูกพืชสมุนไพรได้ไหมหมามุ้ยเราขายได้กิโลละแปดร้อยนะหมามุ้ยอินเดียนะแต่ต้องหมามุ้ยอินเดียเพราะฝักมันใหญ่ เอามาปลูกแล้วก็ขายไปแปดร้อยแต่ตอนเขาไปทำแล้วกลับมาเป็นยาหรือเป็นวัตถุดิบหรือเป็นอะไรสิ่งที่มันเป็นรูปแล้วเนี่ยกลับมาเนี่ยแปดแปดหมื่น กี่เท่าอ่ะแล้วทำไมเราไปโง่ปลูกอื่นอยู่ได้กำไรพันบาทสองบาทเนี่ย
ไหนใครอยากจะเลี้ยงปลายกมือเลยเลี้ยงแล้วใครอยากจะเลี้ยงใหม่ที่พูดเนี่ยยังไม่ได้มีใครเพิ่มเลยถ้าตรงไหนที่มันท่วมเยอะๆนะ ไปรวมดูที่พื้นที่ตรงนี้พร้อมแช่น้ำลงพอน้ำลงแล้วจ่ายค่าเช่าที่ดินให้ไม่ต้องทำนาแล้วให้ได้รายได้ใกล้เคียงกันแล้วกันหรือถ้าน้ำมันใช้หมดแล้วพร่องแล้วท่านก็ทำได้มีทั้งชั่วคราวและยาวและท่านก็เลี้ยงปลาช่วงนั้นก็ปลามาขายเพิ่ม
Welcome you. And Thailand share a long history, and we're committed to uh, on issues of mutual interest such as trade and security. East Asia. And uh, I'm confident that as the U K and uh, the U K is the top destination for Thai government-funded students on science and technology. So I, I look forward to strengthening those links, tackle modern slavery, uh, and how we can increase the ability of holding elections in Thailand in early two thousand nineteen.
Sure.
ดินแดนนี้เป็นดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราคิดง่ายๆคิดให้มันรู้สึกว่าเออดีภูมิใจในความเป็นชาติลองดูสิครับแม้กระทั่งพายุปาบึกเนี่ยมีความเสียหายน้อยที่สุดจากที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะอะไรเพราะว่าค่อยๆสลายตัวค่อยม้วนหน้าม้วนหลังม้วนลงม้วนล่างผมก็สวดมนต์ทุกวันน่ะขอพระสยามทุกวันไม่งั้นก็จะทวีความแรงขึ้นทุกทีไปตามประสบการณ์ทุกประเทศโดนกวาดเกลี้ยงพายุแบบนี้
วันนี้พายุเข้ามาลูกนะปีก่อนปีหกสี่หกสามนะเข้ามาห้าลูกนี่ลูกเดียวนะแจ๊บแจ๊บหน่อยแจ๊บแจ๊บหน่อยนะส่วนบนหน่อยจะมาอีกเลยมาลูกเดียวพอแล้ว
คำว่าล็อกดาวน์เนี่ยมันมันยิ่งใหญ่นะคำนี้นะเราใช้คำว่าเป็นกิจการเป็นพื้นที่เป็นคลัสเตอร์เรานี่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะจ๊ะก็ขอทดลองดำเนินการสักเดือนก่อนนะ นะจ๊ะไม่ต้องบริหารแบบนี้ที่จ๊ะก็กำลังพิจารณาอยู่ตรงนี้แต่ไม่ได้ปิดอ่ะแต่จะมี take me home country road หรือเปล่าโอเคไหมนะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะนะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะ
นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ว่า
เดี๋ยวจะไล่ล่ารัฐมนตรีออกแต่แล้วเดี๋ยวจะไล่นายกออกก็กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มาไล่สิไล่สิไล่ให้ได้สิผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออกผมไม่ออกผมไม่ออก